ลองต้มเอาตัวอ่อนออกนะครับ ครั้งแรกนะครับ ลองต้มเอาตัวอ่อนออกครับผม น้ำกำลังเริ่มเดือดแล้วครับ ก็ไม่เคยทำนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับ ลองดูครับ ก็ไปดูใน YouTube มานะครับ ก็เลยมาลองทำดูนะครับ ก็ผึ้งไปเอามาสองรังนะครับ ผึ้งครับ ก็แบ่งกับเจ้าของเขาไปคนละรังครับ เขาก็ขอรังเล็กให้ผมรังใหญ่ครับ น้ำกำลังเริ่มเดือดแล้วครับ เห็นเขาว่าเอาไปลาบอร่อยนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ก็ไม่รู้ว่าทำถูกไหมนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เห็นเขาทำแบบนี้นะครับ ตอนนี้รังก็เริ่มเปื่อยออกจากกันแล้วครับ ตอนนี้ลูกก็เริ่มลอยออกแล้วนะครับ เริ่มออกแล้วครับ โอ้โห ขาวน่ากินมากครับ จะลองไปลาบนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาลงเทใส่น้ำนะครับ ครับ ไข่มันก็จะลอยนะครับ ร้อนครับ เทใส่น้ำเย็นน้ำไข่มันก็จะเกาะตัวนะครับ น้ำยังร้อนอยู่ครับ ครับ ไข่เริ่มเกาะตัวสีขาวแล้วครับ ครับ ทิ้งครับ น้ำร้อน โอ้ร้อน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  ครับไข่เริ่มเกาะตัวแล้วครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเคยทำนะครับ ไข่เกาะหม้อครับ ก็เดี๋ยวจะต้มรอบสองนะครับ ต้มอีกรอบนึงครับ เพราะว่าผึ้งค่อนข้างเยอะนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็เก็บเอา เศษรังมันออกครับ ครับเอาแบบนี้มันออกครับนี่ ก็เดี๋ยวต้มรอบสองครับ เดือดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปเทใส่น้ำเย็นเลยครับ ก็ใส่กะละมังนะครับ เทเลยครับ ไข่ก็นี่ครับขาวๆครับ ไข่เขาจะลอยขึ้นนะครับ เวลาโดนน้ำเย็นครับ ผลงานก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตอน ทำลาบกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำลาบกันนะครับ ก็ได้แบ่งไปให้ แม่ไปส่วนหนึ่งนะครับ ใส่ผงชูรสครับ พริกผงครับ เอา นี่ข้าวคั่วนะครับ น้ำตาลครับ ก็ใส่มะนาวครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ ผมมามาทำลาบนะครับ ก็เดี๋ยวหั่น ผักชีครับ ชิมดูครับ ยังจืดไปนิดนึงครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ลาบผึ้งอ่อน ผึ้งอ่อน ครั้งแรกของผมนะครับ
โอจานนั่นน่ะ
นี่ก็ แบ่ง คั่วนะครับ ครับ
ใช่
ทีมงานครับผม
สวัสดีครับ
นี่พาเวนครับ
สวัสดีครับ
นี่พานสองครับ
สู้แล้วครับ
อันนี้ครัวนะครับอันนี้ลาบนะครับ
เข้าชื่อ มาแล้วทุกคน
มาเลยครับมาเลยครับ
อันนี้ครัวนะครับ
ตอนเนาะ อีฝังอะไรแล้ว
อืม สุดยอดครับ
มาครับ มันบ่มาบ่สอง
มันมาบ้าน
เสียวะเสียวะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ตื่นครับตื่น
อร่อยครับอร่อยครับ เสียวะเสียวะ
นะครับ
แต่กูที่หายแล้ว
ขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้ครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผม ครับ